เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือจีนนะครับ ที่มีชื่อว่า One Piece Fighting Path นั่นเองนะครับสำหรับลิงก์โหลดเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านใต้คลิปนะครับ ก็ให้เข้าที่เพจของ StepPLAY เองนะฮะ เพราะว่าในเพจนี้ผมค่อนข้างจะเขียนเอาไว้ค่อนข้างจะละเอียดแล้วนะฮะ ไม่อยากจะเอามาอธิบายในคลิปนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับเกม One Piece อันนี้นะครับเป็นเกมแนว Action RPG นั่นเองครับ เรียกได้ว่า ภาพสวยมากๆครับดูครับกราฟงกราฟิกนะฮะ โห งานดีครับ แล้วต้องขอบอกเลยว่าลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะนะครับ อันนี้ลิขสิทธิ์แท้นะย้ำไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหลายคนจะคิดว่าเอ้ยเกมจีนนะครับมันเกมก๊อปอีกหรือเปล่านะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็ต้องเรียกว่าทำ quest ไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของในเวอร์ชันเกมเนี่ยก็จะมีความแบบอ้างอิงมาด้วยนะ อ้างอิงจากในเวอร์ชันอนิเมะนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆนี้ก็จะคล้ายๆกันเลย ลูฟี่ออกเดินทางด้วยเรือแจวนะฮะ มาครับเนี่ยครับรูปแบบการต่อสู้ฮะ อย่างนี้เลย action นะครับ ต่อสู้เตะต่อยเตะต่อยครับนี่นี่ดู skill ครับ บอกเลยโคตรเท่ ผมจะบอกก่อนเลยนะ ใครที่เล่นช่วงเริ่มต้นนะครับ ตอนที่ตัวเกมโหลดตัวเกมมาเสร็จเนี่ย ก่อนที่จะ login เนี่ย มันจะให้เราเนี่ยลองเล่นเอสหมัดเพลิงนะครับ คือบอกเลยว่า skill แม่งโคตรเท่จริงนะครับ skill แม่งสวยมาก เอสหมัดเพลิงอ่ะสุดยอดนะครับ เออ action ดีมากครับ action ดีมากตัว skill อะไรดูรู้สึกว่าเหมือนเล่นเกมต่อสู้บนบนคอนโซลนะ ถ้าใช้จอยเล่นนี่คือแบบคงจะฟินน่าดูนะเกมนี้ ตัดข้ามมาครับ ตัดมาทางฉากนี้ก็เป็นฉากที่เรียกได้ว่าเรากำลังแบบจีบโซโลหรือว่ากำลังช่วยโซโลนั่นเองนะฮะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้โซโลเนี่ยมาเข้าปาร์ตี้ของเรานะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฉากสำคัญใน One Piece เลยนะฮะ นี่แล้วก็เพลงเราก็มานะครับ มาเดี๋ยวสู้กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับบอสหน่อย ไหน ดูสิ พวกบอสที่จะโผล่มา น่าจะเป็นตัวเก่งเลยนะ น่าจะแบบว่า น่าจะขึ้นคอ น่าจะสู้ยากอะไรเงี้ย ขอแบบมันๆ บอสตายยากๆหน่อย อันนี้เราปกป้องโซโลนะครับ นี่ทหารจะเข้ามาเรื่อยๆนะตอนนี้ นะครับ ไม่มีหลอดเลือดอยู่ข้างๆนะครับ ทางด้านซ้าย จะบอกว่าอันนั้นคือหลอดเลือดของโซโล ไม่โดน <laughs> ย่อ อืมหายไปซะ เอ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โดนลุมโดนโดนลุม เออกวาด อืมตูม หายไหมล่ะ หายไหมล่ะ เออเออย่อ เอออืม เฮ้ย
ほら、お前の刀どれだ？
ง่ายมาก แล้วก็เอาดาบมาให้โซโลนะครับ
持ってきちゃった。ここで俺と一緒に戦えば海軍に立てつく悪党だ。
เอาละเจอฉากเท่ๆอันนี้ เรียบร้อยมาแล้วนะครับ ตัวบอส ลุย มาว่ะ เล่นมีโซโล อยู่ข้างๆ อัดมัน อัดมัน แต่ว่าเราเป็นตัวหลักอยู่ดีนะครับ <laughs> เราต้องทำ damage ย่ออืมอืมเอาไง เอาไง เออ ทุบ เจอท่านี้ไปหน่อยย่อ ปูม เลือดที่หายเป็นข้อนะครับ มันแทบทำอะไรเราไม่ได้เลยอะ มันทำอะไรเราไม่ได้เลยจริงๆนะเนี่ย <laughs> อะไรวะ บอสง่อยมาก มาดูกันว่าโซโลเนี่ยถ้าโจมตีเป็นยังไงบ้าง ป๊อป เย็ดเคโอ้โห ถ้าฟันมันมันดูแบบไวไวมากครับไวมาก เจอดาบนี้หน่อยปาดโอ้ยอย่างเท่ ผมนี่เป็นคนที่ชอบโซโลนะ นะครับในเรื่อง ชอบโซโลกับซันจิ เอือเอือเอืออืออืออย่างเท่อย่างเท่โอ้ซุบอย่าอือปาดอืออือโอ้ย อือ โหย เกมทำดีมากครับบอกเลยสัมผัสในการกดเล่นนี่คือแบบโอ้โหได้มากเหมือนกับเล่นเกมบนคอนโซลเลยนะ คือดีดีจริงดีจริง เอาละฮะตอนนี้นะครับก็เรียกว่าเล่นมาจน ถึงระดับหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างจะไกลนะมาที่ด่านประมาณช่วงด่านสามนะครับเออด่านสามสิบเจ็ดสักอย่างนี่แหละนะครับน่าจะใช่นะเพื่อปลดล็อกระบบกาชาครับก็เล่นมาไกลสักพักเลยนะครับถึงมีระบบกาชานะฮะก็ระบบกาชาก็จะหน้าตามานี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มสิบครั้งแรกกันก่อนนะครับเพราะว่าตัวเกมจะบังคับให้สุ่มสิบครั้งแรกครับตอนนี้ ลุยเลย เป็นยังไงนะฮะ ชึบชึบทำเหมือนกับสั่งขี้มูกอันนี้อะไรวาดเหรอ ยังไม่วาดยังไม่วาดโอเค จำได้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 อยู่จำได้อยู่ นี่แหละเหมือนไหม <laughs> ถ้าเหมือนตลกแล้ว เออ เอ้าเฮ้ยสโมเกอร์มาว่ะ ตัวระดับไหนเนี่ยแรหรือเปล่า เอาเว้ย เฮ้ยระดับคลาส เอส เลยว่ะ หนึ่งตัวมาแล้วสีทอง
俺は自分の野望だけは貫くぞ。世界一の剣豪になることだ。
แล้วก็โซโล เชดเดย์อย่างเท่นะฮะ เรียบร้อยมาเป็นเศษนะครับก็คือตัวเดิมของเราแต่แค่มีท่าโชว์ให้เห็นเฉยๆก็เท่อยู่ อันนี้อะไรอ๋อชื่ออะไรลืม นะครับ ลืมชื่อ
俺はスパスパの実を食った全身波紋。
โอ้นี่ยิ่งลืมชื่อเลยครับตัวที่ถูกลืม <laughs> จำได้ไม่หมด รู้สึกตัวฉลามเมื่อกี้ดูมันจะเป็นอาลองว่าตัวเนี้ยน่าใช่น่าใช่นะน่าชื่ออาลอง ก็สีเหลืองสีฟ้า ปึ้ม เศษ โอเค ก็ได้มานี้นะครับได้ผู้พันสโมเกอร์มานะครับ โอเค rate rate up ไหมไม่ใช่ rate up ว่ะผมอยากได้ก็คือ God Enel นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับ S หมัดเพลิงนะครับอยากได้สองตัวนี้นะ แล้วก็ rate up ตัวอื่นล่ะอันนี้เป็นตู้ธรรมดานะครับใช้ตั๋วธรรมดาเลย นะครับแล้วก็อันนี้ตั๋วนี้คือต้องปลดล็อกอะไรสักอย่างก่อนนะน่าจะเป็นด่านเก้าป่ะเนี่ย นะครับ โอเคอันนี้คือ ใช้สิบตั๋วนะครับในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สุ่มอีกยี่สิบหกครั้งป่ะถึงจะการันตีได้ตัวคลาส S นะครับ อีกหนึ่งตัวเลยตัวเกมเปิดจริงแล้วนะครับก็สามารถจะเติมเงินได้นะครับแต่เติมเงินจีนยังไงนี่ผมไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย อยากได้นะครับวีวี โอ้ Battle Pass ว่ะ ต้องเติม Battle Pass นะครับ เนี่ยถึงจะได้นางนะฮะ โอ้โหนะครับ โอ้โห ไปเลยทีเดียว นั่นแหละใช่ ต้องเติม Battle Pass แน่ๆอุ้ย เดี๋ยว เราได้เลยปะเนี่ย เหมือนให้เราเลยเปล่าวะ ให้ดิ เออไม่ใช่ ไม่ได้ให้ แค่เหมือนกับเป็นแบบแพ็กเกจให้เราแบบเติมอีกทีหนึ่งนะครับ หกสิบแปดหยวนนะครับ โอเค โอเค เรามาสำรวจในส่วนของตรงนี้กันบ้างครับ เรียกว่าเป็นแบบเป็นหน้ารวมอัลบั้มอะไรต่างๆ เกี่ยวพวกตัวละคร เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง รูป แล้วก็เรือต่างๆครับ มาดูเรือกันก่อนนะนับแล้วเรามีแค่เรือแจวใช่ไหม แล้วก็ต่อไปเขาเป็นแบบ Going Merry ปะนะครับนี่ เดี๋ยวเป็นเรือแบบนี้นะครับ มีเรือหลายแบบให้เราได้เลือกเลยนะครับ นี่แล้วก็มีเรือซันนี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยที่ที่ที่มีตอนนี้นะ แล้วก็นี่ตัวละครครับดับคาร์ด เอส เอส นะครับ เราดูก่อนว่าคาร์ด ดับเบิล เอส เนี่ยมีตัวอะไรบ้าง ก็มีซันจินะครับ แล้วก็มีไอคนนี้ไอตัวทรายนะครับ ลืมชื่อแล้ว แล้วก็ S นะครับ แล้วก็ เอเนล โอ้ แล้วก็คาร์ด S มีใครบ้าง นิโคโลบินนะครับ มีนามินะครับ แล้วก็จะประมาณนี้นะ คาร์ด A ก็จะลงมาอีกประมาณนี้ ตอนนี้ตัวละครรู้สึกยังน้อยอยู่นะ เพราะว่า patch แรกๆไง เดี๋ยวก็คงอัปเดตเข้ามาแบบตามเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเขารีบเอาตัวละครยัดๆเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นการแบบ spoil spoil เนื้อเรื่องกันอีกนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นพวกกับรูปอัลบั้มต่างๆ พวกเนื้อเรื่องฉากอะไรพวกนี้ มาเช็คตัวละครที่เราได้กันมาหน่อยนะฮะ ก็มีผู้พันสโมกนะครับ เดี๋ยวผมอัปเกรดให้กับผู้พันก่อนนะครับ นี่ปึ๊บ เลเวลสิบสองนะครับ สูงสุด คือเลเวลของตัวละครเนี่ยสามารถอัปเกรดได้สูงสุดเท่ากับตัวเลเวลของผู้เล่นนะครับ คือจะไม่สามารถจะเกินได้มากกว่านี้แล้ว คือต้องต้องต้องเล่นให้จนแบบว่าเลเวลผู้เล่นของเราเป็นเลเวลสิบสาม สิบสี่ก่อนนะครับ ถึงเลเวลตัวละครเนี่ยสามารถจะอัพแบบเป็นมากกว่านั้นได้นะครับ อ๋อ ก็จะเป็นระบบอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่เลยนะฮะ ค่อนข้างจะเกลียดเลย
好きなものはお金。
เฮ้ยนามิ โอเค นามิ เสร็จชั้นเล่นแน่นอนครับตัวนี้ <laughs> เป็น main แน่ๆนะครับ ที่เหลือก็เป็นพวกอัปเกรดพวก stat ต่างๆนะครับนี่ อันนี้เป็นการให้หัวใจนะครับ นี่ผมจีบนางเลยแล้วกันนะ ให้นางเป็นกีอันนี้ไป เฮ้ย ดูเหมือนได้ปลดล็อกอะไรสักอย่างด้วยนะ
なら後悔してみせる。
ถ้าอัปเกรดให้แบบเต็มแล้วอ่ะเป็นเลเวลสามใช่ป่ะ
好きなものはお金と
อัปเกรดจะได้อะไรเนี่ย เป็นการ์ดว่ะ เป็นเหมือนกับ ability พิเศษนะ ใส่ตัวละครนะครับ ผมอัพเลยแล้วกันเนาะ ถึงบอกว่า ถึงเลเวลสาม เรียบร้อยนะครับ ปลดแล้วนะครับ น่าจะเป็นท่าหรือเป็น skill หรือเป็น ability สักอย่างนะ แล้วก็เป็นช่องใส่ ผมใส่ตัวนี้ให้ ใส่การ์ดตัวนี้ให้กับนามิ ช่องสองช่องสามใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นอัปเกรด ต้องไปฟาร์มมาก่อนนะครับนี้ถึงอัปเกรดพวกท่า skill ต่างๆได้ตรงนี้ อันนี้เป็นการลองใช้ skill สินะ จัดไป อ๋อ นี่คือแบบสร้างตัวปลอมไว้ แล้วก็ทับพายุ ตุ้ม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  Thunderbolt Tempo นี่เป็นท่าอะไรวะ เชดเด้ อย่างเท่ เดี๋ยวจะรอใช้ skill สอง skill นี้นะ เมื่อใช้ได้ไม่รู้ ชอบชุบเรียบร้อยครับไปท่านี้ โอเค เรียกเมฆฝนลงมาก็ไฟฟ้าช็อต โอ้โอ้อย่างนี้นี่เองครับ อย่างเท่ เอาเป็นว่าในเมื่อมันเก็บยากครับ เราสามารถจะติ๊กข้างๆได้นะครับ ติ๊กเมนูข้างๆนะครับ ติ๊กอันแรกเนี่ยจะเป็นแบบว่าให้บอทเนี่ยมันโจมตีเรานะครับ คือแบบมันสามารถจะแบบ เอ ไอ อ่ะ มันก็เล่นแบบสู้กับเราอ่ะ อันที่สองเนี่ยจะเป็นการแบบว่าทำให้ค่าทุกอย่างเนี่ยมันเต็มเปี่ยมหมดเลยนะครับ เออ เราคือไม่ต้องเก็บเลยนะครับ เนี่ยคือเต็มทุกอย่างสามารถใช้ได้เลย สึบเคท่ามตายใหญ่ว่ะ เอาว่ะ เพิ่งก็เห็น เช็ด เดอย่างเท่นะครับตรงนี้ โอ้โห ปั๊บปึ๊บ ย่อ ครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยกดออกมาแล้วนะครับ มันจะเหมือนกับว่ามีค่า stat ต่างๆออกมาให้เราดูนะ ว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเพื่ออะไรนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบจริงนะฮะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวละครดูบ้างนะครับ เป็นผู้พันสโมเกอร์นะครับ นี่รู้สึกว่าจะมี skill มาให้เราลองได้ครบเลยนะครับ เราจะลองกัน มีอันนี้ สุบ เย็ดเคเย็ดเคโอ้เป็นควานอย่างเท่ อึบซุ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 บโห skill เท่จริง ย่อ โอ้โหยังเท่ครับ เท่จริง ซุบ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 ยื้อแล้วก็ฟาด แล้วท่านี้ท่าตาใหญ่ อ้าวไม่มีฉากเหรอ เอามีเว้ย เอาเว้ย
邪魔をしててめえが後でどうなるか分かってんのか。
เฮ้ยยังเจ๋งอ่ะ เรียบร้อย โอ้โห แล้วก็ท่านี้ แค่ แค่เดสถอยหลังเหรอ อ๋อเป็นแค่ควันแค่นี้เหรอ โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวอื่นบ้างนะครับ อย่างเอ่อ ลูฟี่นะครับ ลูฟี่ตอนที่มีท่านี้แล้วนะครับ ท่าใหญ่ตรงนี้เลย ผมอยากรู้เป็นไง เพราะปกติเราเห็นแค่ท่านี้ถูกปะเนี่ย ท่าที่มันรัวๆรัวๆรัวๆแล้วก็ปุ่มอย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะใช้ท่านี้นะ ท่านี้ปุ๊บ มันจะมีแบบว่าฉาก cutscene ด้วย ท่านี้คือเราจะได้ต่อเมื่อเราน่าจะปลดล็อกตัวละครอะแบบว่าอัปเกรดให้มันแบบสามารถจะปลดล็อกท่าหรือว่าปลดล็อก talent ในพวกนี้ถึงจะได้มานะครับ แล้วก็ท่านี้คือพุ่งชน โอเค มานี้ แล้วก็โซโล โอ้ยโซโลอยากเห็นมาก buff ด้วย เอาอย่างเท่ๆ แล้วก็ใช้ท่านี้ก่อน เพื่อดูอ๋อเป็นท่าฟัน นะครับ ท่านี้ก็คือท่านี้นะครับ ที่มันไอ แล้วก็ slash เนี่ย ท่านี้ล่ะ ชัว วิชาสามดาบ ชึบ โอ้โห อย่างเท่ เฉดเด้อันนี้เท่ขนาดนี้เนี่ย ไหนตัวอื่นสิ อ้าว เราได้ เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้ไม่ไม่เจอวีวีในในในนั้นวะ หรือว่าเจอแล้วมองไม่เห็นนะครับ อันนี้ตอนนี้งงแล้ว อันนี้ นี่เท่ จมมาที่ เป็นการฟาดแส้ ซึบซึบซึบ ชึบ ท่านี้หมุนหมุนหมุนโอเค
来なさい、ファル。
อ่าเป็นการ summon นะครับ summon เจ้าเป็ดนี่ขึ้นมาช่วยต่อสู้นะครับ ใช้ท่าใหญ่เลยนี่ปึ๊บ
行くのよ、ファル。
เฮ้ย <laughs> เอาว่ะได้ว่ะยังไม่เฉยเลย โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวีวีนะ อ่ะโอเคพอแล้วกับห้องซ้อมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยตัวละครวีวีผมไม่มีในนี้นะแต่เมื่อกี้มีให้ลองเฉยเลยนะครับก็
好きなものはお金のみ。
ช่างมันก็แล้วกันเนาะ นะครับประมาณนี้ครับโอเคสำหรับเพื่อนคนไหนอยากเล่นเกมนี้นะครับสามารถจะดาวน์โหลดได้จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็สามารถจะเข้ากลุ่ม community ที่อยู่ด้านใต้คลิปเข้ามาได้นะครับเข้ามาร่วมพูดคุยอะไรกันได้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของ StepPLAY เอาไว้นะครับเพราะเดี๋ยวผมจะมีคลิปนี้ออกมาให้ดูอีกแน่นอนครับแล้วก็จะมีไกด์เกมนี้ออกมาด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายครับ